บ่าวสุริยนต์อีสานบ้านดอนสวัสดีครับครับพี่น้องวันนี้ก็ว่าพ่อกันดีแล้วนะครับวันนี้ครับอีสานบ้านดอนนะครับพี่น้องเนาะ วันนี้บ่าวสุริยนต์ก็สิมา ตำแจ่วแมงดาครับบอกไว้ที่ตำแจ่วแมงดาสูตรอีสานบ้านดอน ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าสิเฮ็ดจังไดเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับขั้นตอนแรกอะ นี่ กี้แมงดากันครับพี่น้อง กี้แมงดากี้หอมกี้กระเทียมกี้พริกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ กี้ให้มันใหม่มันสุกเด้อพี่น้องเด้อ ก็เริ่มใหม่แน่ละละเด็กเด้อ <laughs> นี่ครับ พริกเฮาโอ้ใหม่แล้วพี่น้อง นี่ครับกี้ให้มันซีแหมๆกันเด้อพี่น้องเด้อแมงดาให้มันสุกกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับสี่ตัวเด้อพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเราเบิ่งวิธีการตำเด้อพี่น้องเด้อวันนี้เด้อ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ เครื่องปรุงแก้วแมงดาเฮาก็สิมี แมงดาเด้อพี่น้องเด้อแมงดากีครับ บักพริกกีครับกระเทียมกี หอมหัวแดงกีเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้บักขามเปียกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้หอมป้อมครับเพื่อผักชีลาวเฮาครับ หาบ่ได้เลยก็ปลาแดกปลาร้าเขาเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับเอาแบบนี้เลยครับพี่น้องเอาเป็นต้นเลยครับ เดี๋ยวสิตำให้เบิ่งแล้วครับพี่น้องบัดนี้ เบิ่งขั้นตอนไปที่การตำเด้อพี่น้องเด้อ ครับรับชมเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ อันดับแรกครับขอใส่บักพริกลงไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ลงไปเบิดเลยครับ อันนี้ หอมนี่เขาก็ต้องแกะกันเด้อพี่น้องเด้อเอาดำๆออกเด้อเอาแต่ข้างในเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้องครับกระเทียมกับหอมแดงครับใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับ ตำจะคักกันเด้อพี่น้องเด้อ ตำหมกพริกกับกระเทียมครับพี่น้อง ครับหอมแดงครับ ตำให้มันแหลกๆกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ มันแหลกๆแล้วเขาก็เอาแมงดาใส่เด้อพี่น้องเด้อ แมงดาใส่ทีหลังครับ ครับพี่น้องแมงดาเอาครับ แกะเอาเด้อพี่น้องเด้อ แกะแล้วก็เด็ดใส่เลยครับ แกะแต่ปีกออกพี่น้องเนาะ นี่ครับเด็ดใส่เลยครับ หอมอยู่ด้วยครับนี่ เอาแบบนี้แหละครับแบบลูกทุ่งเลยครับ นี่ ใส่ไปเลยครับสี่ตัว จังหอมแห้ง ตำครับบัดนี้ ทำมันแหลกๆเลยครับ กลิ่นแมงดามันออกมาแล้วครับ ความหอมของแมงดาอยู่ตรงตรงหน้าอกหน้าอกมันเด้อพี่น้องเด้อตรงอกมันครับ นี่ครับ แหลกแน่จักหน่อยกะ ใส่น้ำครับใส่มะขามเปียกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับมะขามเปียกครับไม่ต้องใส่หลายครับใส่เท่านี้พอครับ เดี๋ยวเปรี้ยวแห้งครับ มือก็ดำดำแกหอมมองหัน ชูรสหน่อยหนึ่งครับ น้ำปลาใส่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อพอละลายนั่นแหละครับ ปลาร้าครับพี่น้อง นี่ลงไปเลยครับ ทำมันเข้ากันครับ สีสัน ตอนที่ใส่ใส่ ต้นหอมเด้อพี่น้องเด้อผักชีครับ เด็ดใส่เลยครับบ่มีมีดครับ นี่ครับพี่น้อง ได้แล้วครับ นี่ครับพี่น้องครับแล้วแล้วครับ เดี๋ยวชิมเบิ่งกันนะครับพี่น้องเด้อ มือเขาในล่างดอก อืม จวดจัดเลยครับพี่น้อง หอมมาสั่น โอเคแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง แก้วแมงดาสูตรอีสานบ้านดอน พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ กับข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับข้าวเหนียวเฮาครับ นี่ครับ ไปไปกินกันครับพี่น้องวันนี้ครับ หอมขึ้นดังเลยพี่น้อง แมงดาซีโตเนาะ ทักขนาดเลย จำเบ๊จำเบ๊แล้วครับ คุยเลยครับพี่น้อง เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม จับปนาครับ มามาครับพี่น้องกินด้วยกันครับ แก้วแมงดา สุดยอดเลยครับ สุดยอดครับ แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ <laughs> กินต่อกัน